วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน วันนี้ เราก็ต้องรู้จักว่าการที่เราเข้าสมาธิ เราเข้าไปอยู่ตรงไหน เอาตาอยู่กับหลวงพ่อ นะ ตาอยู่กับหลวงพ่อหูฟังหลวงพ่อเขาเรียกว่า concentration แต่ว่าสิ่งที่เราขาดก็คือ อ มีสติ รู้สึกตัวกลับมาที่ ตัวเราเอง เพราะนั้นฟังหลวงพ่อ ตาอยู่กับหลวงพ่อถ้าตาอยู่ไม่อยู่กับหลวงพ่อเข้าสมาธิไม่ได้ เพราะ วันนี้หลวงพ่อเป็น object of meditation ของโยมเข้าใจไหม ถ้าโยมละสายตาจากหลวงพ่อปั๊บโยมตามหลวงพ่อไม่ทัน นะ อ่า ตอนนี้สมาธิกับวิปัสสนาเราเจริญคู่กัน นะ วิปัสสนาก็คือรู้สึกตัวที่กายเวทนาจิตธรรมอันแรกก็คือมีสติรู้สึกตัวที่กายก่อน นะ ตอนนี้โยมตาหลวงอยู่หลวงพ่อหูฟังหลวงพ่อเนี่ย มีสติรู้สึกตัวที่ตัวเราเองว่านั่งสบายผ่อนคลายนั่งแล้วรู้สึกยังไงขยับเคลื่อนไหวรู้สึกได้ไหม
รู้สึกได้
อ่าเพราะนั้นตรงที่รู้สึกได้ ถ้ารู้สึกได้ นะ มันก็จะเริ่มเหมือนกับว่ารู้สึกไปเห็นตัวเองเห็นด้วยความรู้สึก เห็นหลวงพ่อเห็นด้วยตา เห็นตัวเองเห็นด้วยความรู้สึก นะ รู้สึกผ่อนคลายก็รู้สึกรู้สึกผ่อนคลายก็เห็นเหมือนกับว่าตัวเองนั่งแล้วผ่อนคลายดี รู้สึก ขยับก็เห็นตัวเองขยับไหมเห็นด้วยความรู้สึกโดยที่ตาไม่ต้องไปดูนะเพราะว่าตาเราดูหลวงพ่อแต่การที่จะเห็นตัวเองเนี่ย แม่เราเวลาหลับตาเราก็ไม่ได้ใช้ตาดูอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมอ่าถ้ายิ่งหลับตาเราใช้ความรู้สึก นะเห็นตัวเองด้วยความรู้สึกเป็นไหมนะแต่ได้เห็นตัวเองด้วยความรู้สึกทั้งกาย ทั้งใจ ในยิ้มสิพอยิ้มปั๊บ ยิ้มมันมีรู้สึกใช่ไหมพอมันมีรู้สึกมันก็เห็นเห็นด้วยรู้สึก ถ้าโยมไม่ยิ้มแล้วบอกเห็นเห็นใจไหมเห็นเห็นตรงไหนอ่ะ เอ้าใจมันก็อยู่ตรงที่รู้สึกโยมก็ต้องรู้สึกก่อนเถอะรู้สึกตรงไหนมันก็เห็นเห็นด้วยความรู้สึกตรงนั้น รู้สึกตรงที่กายขยับไหล่ขยับขยับมันก็เห็นเห็นด้วยตรงที่เรารู้สึกตรงนั้น นะพอมันมีความรู้สึกแล้วเราก็รู้ความรู้สึกเห็นความรู้สึกรู้ความรู้สึกเห็นความรู้สึกที่ตัวเองเนี่ยก็เรียกว่าสติสัมปชัญญะ ไอ้ตรงที่เห็นหลวงพ่อเห็นด้วยตาเพราะนั้นเราต้องฝึกเห็นสองด้านเห็นภายนอกเห็นหลวงพ่อเห็นด้วยตาเห็นกายนั่งเห็นด้วยรู้สึกรู้สึกแล้วก็รู้ความรู้สึกเห็นความรู้สึกรู้ความรู้สึกเห็นความรู้สึกมันก็จะรู้สึกเห็นความรู้สึกไปถึงเวทนาถึงจิตใจเริ่มต้นก็เห็นที่กายก่อนใช่ไหมใช่ป่ะเพราะนั้นตอนนี้โยมเบื้องต้นโยมไม่เคยฝึกเห็นด้วยความรู้สึก พูดง่ายๆในชีวิตประจำวันจะทำอะไรต่างๆรู้ความรู้สึกขณะนั่งเห็นความรู้สึกขณะนั่งอ่ารู้สึกขณะนั่งก่อน รู้สึกขณะนั่งได้ไหม รู้สึกได้ไหมมันมีความรู้สึกยังไงขยับเคลื่อนไหวยังไงรู้สึกได้ไหม รู้สึกแล้วก็รู้ความรู้สึกเห็นความรู้สึกรู้ความรู้สึกเห็นความรู้สึกนะจะฟังหลวงพ่อหรือฟังใครคุยหรือจะดูสิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกก็ตามโดยมากเราไม่รู้ความรู้สึกไม่เห็นความรู้สึกพอไม่รู้ความรู้สึกไม่เห็นความรู้สึกความรู้สึกก็ไม่มีมันก็หายไปหายไปจนกระทั่งแห้งเหี่ยวจนกระทั่งเหนื่อยจนกระทั่งง่วงโอเคเอารู้ความรู้สึกขึ้นมาเห็นความรู้สึกได้ไหม ต้องไปอยู่ตรงที่เห็นเลยนะ อ่าเห็นอยู่ตรงไหนโยม อ่ารู้ความรู้สึกเห็นความรู้สึกตอนนี้โยมก็รู้สึกเห็นความรู้สึกแบบเหมือนกับแค่เฉพาะช่วงนี้เองใช่ไหม ใช่ไหมเหมือนกับเห็นเฉพาะไหล่เลยแขนเกินอ่าไหนลองขยับหลังสิยืดหลังสิช้าๆ รู้สึกไหม แล้วเห็นได้ไหมเห็นเห็นได้สิ
ได้
อ่า
รู้สึกจากความรู้สึก
ก็เราเห็นด้วยรู้สึกรู้สึกได้ไหม กำลังยืดหลังเนี่ยแล้วเห็นอาการยืดหลังจากความรู้สึกได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
เออเนี่ยเพราะนั้นอยู่ก็ต้องฝึกรู้ความรู้สึกเห็นความรู้สึกทั้งทั้งด้านหน้า ทั้งด้านหลังด้านหลังเราก็ลองขยับอย่างนี้สิรู้สึกได้ไหม
รู้สึกได้เจ้าค่ะ
รู้สึกได้แล้วเห็นได้ไหมเห็นด้วยรู้สึกอ่ะ
ได้เจ้าค่ะ
ต้องคิดไหม
ไม่คิดเจ้าค่ะ
อ่ารู้รู้สึกรู้สึกอ่ารู้สึกที่อ่าตาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยโยมพอตาละละจากหลวงพ่อโยมไปคิดอีกอะนะอ่าเพราะนั้นตาอยู่กับหลวงพ่อ อ่าคือสมาธิเพราะว่า concentration เราก็อยู่กับ object อันใดอันหนึ่งเราก็เลือกเอา จะเป็นโอ้มันได้ต้องสมาธิได้ต้องอ่า สี่สิบสี่สิบกรรมฐานในในพระไตรปิฎกนะตอนนี้ก็อยู่กับหลวงพ่อหรือบางทีอ่าอะไร อยู่กับอ่าอยู่กับงานอยู่กับงานที่เราทำแต่ปรากฏว่าเราเราสมาธิแต่ขาดขาดความรู้สึกตัว ดูแต่งานจนกระทั่ง จมลงไป นั่งก็ไม่รู้สึกขยับนั่งทำงานไม่รู้สึกไม่รู้สึกจนกระทั่งเป็นออฟฟิศซินโดรมเลยนะกลายเป็นป่วยเลย เพราะนั้นโยมต้องรู้จักสมาธิ ก็คือ concentration วิปัสสนาเราต้องอาศัยสมาธิเป็นฐานแล้วก็ฝึกสติรู้สึกตัวที่ตัวเราเองเข้าใจไหม เพราะว่าในการฝึกสติปัฏฐานสี่ก็คือวิปัสสนาเนี่ยใช้สามตัว อาตาปีสัมปชาโนสติมามีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ นะอ่าเพราะนั้นไอ้ส่วนสมาธิเราก็ฝึกแต่สมาธิแต่เราไม่เคยมี อาตาปีสัมปชาโนสติมาที่ตัวเราเอง นะสมาธิโยมจะดูอะไรก็ได้ดูธรรมชาติก็เป็นสมาธินะดู หลวงพ่อดูพระพุทธรูปก็เป็นสมาธิแต่ดูแล้วรู้สึกด้วยความรู้สึกตัวมีสติมีสัมยาอาตาปีความเพียรความเพียรก็คือเลิกละปล่อยวาง อ่าอ่าแล้วก็มีความรู้สึกตัวผ่อนคลายมีสติเพราะนั้นการจะเจริญ สมาธิถึงพร้อมด้วยวิปัสสนาสมาธิเป็นบาทฐานแต่วิปัสสนาเกิดจาก อาตาปีสัมปชาโนสติมา วิปัสสนาต้องอาศัยอาตาปีคือเพียรเลิกละปล่อยวาง เพราะนั้นตอนที่เรานั่งหลับตาเนี่ยรีบๆนอนนั่งหลับตาทั้งๆที่วันหนึ่งวันหนึ่งเรามีเรื่องทั้งวันยุ่งทั้งวัน หลับตาแล้วมันวางได้ไหมไม่ได้ เพราะนั้นโยมต้องลืมตาก่อน เพราะว่าลืมตาเราเรายังเออ ดูธรรมชาติดูสิ่งต่างๆมองกว้างมองไกลแล้วเราจะได้ ปล่อยวางวันนี้มีอารมณ์หงุดหงิดมีงานยุ่งมีเรื่องราวเยอะแยะหลับตาปั๊บ เรียกว่าจมเลยเขาเรียกว่าอ่าอยู่ใน จิตที่ปรุงแต่งเอาเพราะฉะนั้นเวลาปล่อยวางเนี่ยต้องลืมตาก่อน ลืมตามันปล่อยวางได้ง่ายเพราะเวลาลืมตาโยมก็ขยับได้เคลื่อนไหวได้ใช่ไหม ผ่อนคลายได้ไหม เพราะฉะนั้นก่อนหลับตาจะต้องวางวางให้เยอะๆอาตาปีแล้วถ้าหลับตาปั๊บ อ่าปรากฏว่ามันกดเอาไว้ ถ้าลืมตาปั๊บเปิดตาเปิดใจ เปิดตาเปิดใจ เปิดตาก็เหมือนว่าเห็นเฉพาะตรงนี้ปัจจุบันขณะนี้ แล้วก็เปิดใจเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมาในอดีตไม่ว่าเรื่องการงานเรื่องครอบครัว สลัดออกไปไม่หมด วิธีสลัดแหมหลับตาปัจจุบันไม่เห็นแล้วบอกเออเลิกคิดนะไม่กุ้มใจเลิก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 ไม่ได้หรอกวิธีเลิกก็คือต้องเห็นปัจจุบัน โยมลองเห็นพระพุทธรูปเห็นหลวงพ่อเห็นปัจจุบันเห็นเห็นปัจจุบันให้ให้ชัดเป็นปัจจุบันเนี่ย มันวางเองไหม มันวางเองไหม
วางเอง
เหมือนกับเราเราจะ อ่าละความชั่ว นะอยู่ๆโยมจะบอกละชั่วไม่โกรธไม่โกรธ มันยาก วิธีละชั่วทำไง ก็ทำความดีเยอะๆไง <laughs> จนกระทั่งลืมทำความชั่วเลยเข้าใจไหมเข้าใจไหม เพราะนั้น ตอนแรกเนี่ยโยมจะต้องรู้จัก ดึง จิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันด้วยการมีสติ สติตรงที่ตาเห็นปัจจุบัน แล้วก็รู้สึกตัวที่ปัจจุบัน ขณะนี้ก็มีตัวเรานั่งพักนั่งขยับนั่งขยับเคลื่อนไหวอ้าวผ่อนคลายสิอ่าไหนพอปล่อยวางเนี่ยวิธีปล่อยวางแล้วจะทำให้มันมันมันอยู่กับตัวเราเองได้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 มากขึ้นมากขึ้น ปล่อยวางด้วยความรู้สึกตัว ปล่อยวางคืออาตาปี ความรู้สึกตัวคือสัมปชัญญะ พอปล่อยวางด้วยความรู้สึกตัวมันจะมีสติมากขึ้นปล่อยวางด้วยความรู้สึกตัวก็คืออะไร อยู่ๆจะบอกปล่อยวาง แต่ไม่รู้สึกตัวถึงตัวเอง มันปล่อยวางยากเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรปะเพราะว่าจิตเนี่ย เวลามันยึดอะไรแล้วมันมันไม่ค่อยยอมวาง ส่วนมากจิตจิตจะยึดยึดเป็นคิดนู่นคิดนี่คิดสารตะอะไรใช่ไหม พอเราปล่อยวางแล้วเราก็ต้องรู้ธรรมชาติของจิตก่อน จิตทำงานอยู่สองสองหน้าที่ ความคิดกับความรู้สึก นะ ถ้าเราคิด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 เราจะไม่ค่อยรู้สึกถึงตัวตัวถึงตัวเอง อาโยมลองอ่าผ่อนคลายสิ เรารู้สึก ผ่อนคลายทั่วๆนะ อ่าแล้วก็ เราลองรู้สึก ดูพิสูจน์ให้เห็นก่อนว่า จิตทำงานอยู่สองลักษณะหน้าที่คือความคิดความความรู้สึก อ่าตอนนี้สมมติว่าเรากำลังคิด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 นะ ไม่ยากเลยโยมลองบีบนวดตัวเองเลย ไม่ต้องก้มดูตาละหลวงพ่ออีกแล้ว อ่าบอกห้ามละ อ่านี่รู้สึกไหม ตอนนี้เป็นไงคิดน้อยลงไหม ก็จิตมันอยู่ตรงนี้ไง เนี่ย นี่นี่คิดน้อยอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะเวลาคิดเยอะแล้วเออเลิกคิดเลิกคิดเลิกคิดตีตีตัวเองดิตีตีต่อเนื่องดิ พอตีตีรู้สึกด้วยรู้สึกด้วยรู้สึกด้วย สงบไหมมันหยุดคิดใช่ไหมเพราะจิตมันมาอยู่ตรงนี้ไงเข้าใจไหม อ่าหรือถ้ายิ่งถ้าเราอ่าแหมเราจะมานั่งเลิกคิดเลิกคิดเดี๋ยวคนบอกเอ๊ะทำอะไรวะ <laughs> เราก็รู้สึกทั้งตัวผ่อนคลายจิตอยู่ตรงไหน จิตอยู่ตรงที่รู้สึกทั้งตัว เพราะนั้นก่อนที่เราจะหลับตาเนี่ยต้องให้จิตอยู่กับกายก่อน เข้าใจไหม ไม่งั้น ถ้าจิตไม่อยู่กับกายนะนั่งจิตก็ยังอยู่กับความคิดเข้าใจไหมหลับตาก่อนหลับตาต้องให้จิตอยู่กับกายก่อนทำไง ผ่อนคลายขยับสิยืดร่างยืดไหลออกกำลังออกกำลังกายผ่อนคลายนวดตัวเองอ้าว เป็นไงคิดน้อยลงไหม อ่าแต่ที่ผ่อนคลายมันก็จะเริ่มเห็นตัวเองได้ไหมเวลาเราผ่อนคลายเนี่ยเริ่มเห็นตัวเองไหมเห็นตัวเองขยับเห็นตัวเองเคลื่อนไหวไอ้ตรงที่รู้สึกตัวเนี่ยมันก็จะมีสติเห็นกายเห็นใจเข้าใจยัง เออเนี่ยแต่ที่ครบยังอ่ะ พอรู้สึกตัวแล้วมันมีสติเห็นกายเห็นใจไหม อ่าสติ สติก็คือสติ มันเมื่อเรารู้สึกตัวมันจะมีสตินะอ่าเราก็จะรู้ได้ไงว่ามีสติมันเห็นตัวเองกำลังขยับเคลื่อนไหวเห็นไหมนะ อ่าเพราะนั้นมีสติให้ดีรู้สึกตัวให้ดี นะอ่าเพราะนั้นมีสติรู้สึกตัว แล้วยิ่งถ้าเรารู้สึกตัวที่จิตใจยิ้มเบิกบานดิ มีมาพอมีรู้สึกตัวที่กายใช่ไหมใจยิ้มด้วยเลย โอ้โหมันจะดึงกำลังสติ เข้าไปสู่สติในจิตเลยนะ ตอนแรกให้สติที่กายก่อนนะเห็นกายเห็นใจไหมไหนยิ้มสิ มันมีสติเข้าไปในจิตไหม เห็นอะไรก็เห็นจิตไง เห็นจิตที่ยังเคย ยึดอะไรหลายๆอย่างพอยิ้มโอ้โหมันจะเห็นสองสองสองด้านเลยพอยิ้มปั๊บด้านหนึ่งก็คือยิ้มอีกด้านหนึ่งไอ้ความ วิตกกังวล หลุดออกไปหมดเลยเห็นไหม เพราะนั้นโยมต้องฝึกสติ ให้เห็นกายเห็นใจเห็นกายด้วยการผ่อนคลาย ขยับเคลื่อนไหวทำจิตใจให้แล้วก็ทำจิตใจให้เบิกบานมีรอยยิ้มก็จะเห็นใจเห็นใจคืออะไรเห็นสิ่งหนึ่งคลายออกอ่าก็คือความวิตกกังวลความกุ้มอกกุ้มใจไม่สบายใจคลายออกแล้วยิ้มแล้วก็เห็นกุศลคือรอยยิ้ม เกิดขึ้นมาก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 ขึ้น อ่าไหนลองยิ้มเต้ ตอนนี้ยิ้มยิ้มแล้วก็เราไม่ใช่ยิ้มอย่างเดียวต้องเห็นด้วยนะ เห็นได้ไหมว่าใจดีขึ้น
เห็นเจ้าค่ะ
เห็นได้ไหม
เห็นได้เจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ไปนั่งเห็นที่ใจต้องเห็นกายเห็นใจ ผ่อนคลายร่างกาย relax your body relax your heart with smiling gently เข้าแล้วเข้าสมาธิแล้วเข้าใจยัง สมาธิมันอยู่ตรงที่ ความรู้สึกเพราะอะไรรู้ไหม ความสงบเป็นความรู้สึกหรือเปล่า ปีติสุขเป็นความรู้สึกหรือเปล่า แล้วจะเข้าด้วยความคิดได้ไหม ไม่ได้ ความคิดไว้หาเงินหาทอง นะอ่าเพราะนั้นเราแค่เปลี่ยนความคิดเป็นความรู้สึก เบื้องต้นเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่กายก่อน อาตาปีสัมปชาโนที่กายก่อน มีสติไหมสติมันอยู่ตรงที่เห็นอ้าวโยมตาดูหลวงพ่อนะ ขยับหลังเคลื่อนไหวเอียงไปเอียงมารู้สึกด้วยนะ ถ้ารู้สึกได้ก็เห็นได้เห็นเหมือนเห็นจากข้างหลังอ่ะเห็นตาเนื้อเห็นหลวงพ่อจากข้างหน้านะแต่เห็นตัวเองเรารู้สึกข้างหลังมันก็เห็นจากข้างหลังดิจริงไหมนั่นน่ะเขาเรียกว่ามีสติเห็นกายเห็นกายขยับเห็นไหม อ่าแต่นี่พอเห็นกายจากข้างหลังได้เขาเรียกว่าทวนกระแสละ พระโสดาบันคือผู้ทวนกระแส ท่านจะเห็น คือเห็นจากข้างหลังมันจะเห็นเห็นเห็นได้ได้ทั้งทั้งตัวเลยใช่ไหมอ่าถ้าเห็นจากข้างหน้ามันมันก็จะเห็นเห็นเห็นได้แค่อย่างมากก็เอออะไรเลยขยับมือทำอะไรทำอะไรเห็นจากข้างหน้านี่ยังยังยังธรรมดาเป็นอ่าขั้นเริ่มต้นขั้นฝึกเริ่มต้นแต่ถ้าเราเห็นข้างหน้าเห็นด้วยความรู้สึกตัวเห็นจากข้างหลังเป็นไหม พอเห็นจากข้างหลังได้โอ้โห มันจะเห็นอะไรบางอย่างมันโล่งตื่นขึ้นมาเห็นไหม เพราะว่าพอมันทวนกระแส ความว่าทวนกระแสก็คือทวนเข้าไปสู่ความรู้สึก อันละเอียดอันปาณีตที่โล่งโปร่งเบายิ่งยิ่งขึ้นไปเห็นได้ไหมเห็นความรู้สึกโล่งไหมเวลาเราขยับกายด้านหลังล่ะเห็นไหมว่า หนักๆที่เรายึดเอาไว้ มันหมดเลยเพราะว่าเราพอเราทวนกระแสไปนะ มันเบาโล่งโปร่งเบาเลยไหม มันโล่งโปร่งเบาเหมือนกับว่าเราไปอยู่กับอากาศความว่างหรือสเปซซึ่งอันเนี้ย มันก็คืออ่าอากาศธาตุเป็นธาตุที่ห้า นะไอเพราะปกติเราเนี่ยนะเรา เราไม่รู้จัก เข้าไปสู่ ความสงบโล่งโปร่งเบาไอ้ตรงที่เราเข้าสมาธิเบื้องต้นเนี่ยเขาเรียกว่าอุปจารสมาธิอยู่ตรงไหนรู้ไหม โล่งเบา แล้วรู้สึกเบาร่างกายขยายอาโยมลองขยับสิ ตาอยู่กับหลวงพ่อ เพราะถ้าตาไม่อยู่หลวงพ่อโยมจะใช้ตาดูไงเข้าใจป่ะ พอตาดูมันก็ไม่เกิดสิ ตาอยู่กับหลวงพ่อ อ่าเห็นนะ ใช้ความรู้สึกเห็นได้ไหมมันต้องใช้ตา แล้วใช้ความรู้สึกเห็นก็ยิ่งรู้สึกรู้สึกรู้สึกเบาโล่งเบามากขึ้นใช่ไหม เนี่ยแหละอุปจารสมาธิ อ่าตอนที่เราลืมตาเนี่ยเราจะเราจะตื่นตื่นในสมาธิในขั้นนี้ก็เรียกว่าขั้นอ่าปกติอุปจารสมาธิของโยมเนี่ยมันจะ ตกภวังค์กันเข้าใจปะเวลาหลับตาแล้วโยมตกภวังค์เพราะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสมาธินะ เราลืมตา อย่างน้อยเข้าไปที่อุปจารสมาธิก่อนเลย เพราะอุปจารสมาธิแบบลืมตาเนี่ยเราจะไม่ตกภวังค์เข้าใจไหม แล้วตอนนั้นเนี่ยเราพอหลับตาปั๊บตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่ปีติสุขเอกคตาเลยโอเคนะ ตอนนี้โยมเล่นเริ่มต้น เริ่มต้นด้วยการเข้าสมาธิด้วยการทำสมาธิให้จิตสงบให้จิตหยุดนึกหยุดคิดบังคับใหญ่เลย นะมันกลายเป็นบังคับมันเข้าช้านะอ่าแล้วก็พอยิ่งบังคับมากบางทีก็เหนื่อยแล้วก็นั่งหลับในเลยเข้าใจไหมเพราะนั้น อุปจารสมาธิเนี่ยมันอยู่ตรงที่โล่งเบาสบายผ่อนคลายเขาเรียกว่า relaxation meditation เพราะฉะนั้นฝรั่งเขาดีนะอ่าพอเขาบอก relaxation meditation เนี่ยเขาจัดคอร์สแล้วเก็บเงินได้เลยนะเข้าใจปะ <laughs> พอบอกอุปจารสมาธินี่โอ้ เขาไม่รู้ว่าเออแต่ว่า relaxation เนี่ยนะ ตรงที่ relaxation meditation เนี่ย มันจะเกิด consciousness มันมีวิญญาณวิญญาณธาตุด้วย วิญญาณภาษาบาลีเราเรียกธาตุวิญญาณนะแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า consciousness วิญญาณมีหกวิญญาณทางตาเขาเรียกว่า eye consciousness ทำไงรู้ไหม ทำทำอ่า สายตาให้รู้สึกเหมือนกับว่ามีรอยยิ้มดิ มันจะมีแววตาเห็นแววตาไหม ในตาดูดุดิ ไม่มีแววตาโอเคไหมทำตาให้มีรอยยิ้มดิ ผ่อนคลายเป็นไหมอืมนี่แหละ เข้าสมาธิตรงที่ทางเข้า เข้าถ้าชำนาญนะเข้าทางตาก็ได้ โอเค อ่าแต่เอานี้เอาเข้าทางทางร่างกายไงเข้าใจไหมเข้าทางร่างกายเพราะว่าอ่าวิญญาณมีหกตา หูจมูกลิ้นกายกายนี่ง่าย เพราะกายนี่เราบอกผ่อนคลายเราทำเป็น แต่พอตาบอกเอายิ้มหวานๆดิบางคนยิ้มหวานๆไม่ได้เลยนะเข้าใจไหม <laughs> นะเพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยเราอาจจะมองในบริบทเราเข้าทาง consciousness นะก็คือการรับรู้ การ การการ การรับรู้ทางทวารทวารทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกาย เช่นโยมจะเข้าทางตาเนี่ยนะนอกจากยิ้มหวานๆแล้วถ้าใครยิ้มหวานๆไม่เป็น ตาไม่เหม่อไม่ลอยได้ไหมไหนลองตาไม่เหม่อไม่ลอยดิ
ได้เจ้าค่ะ
รู้สึกไง มัน conscious ไหม มันโล่งขึ้น ไอ้ที่หนัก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 หัวเพราะคิดนู่นคิดนี่พอตาไม่เหม่อไม่ลอยไปไง เบาไหม ไอ้ตรงตรงเหม่อกับลอยนี่หนักแต่พอไม่เหม่อไม่ลอย เบาไหม มันเข้าไปสู่สมาธิอุปจารสมาธิตรงนั้นเขาเรียกว่าอากาศธาตุ และ วิญญาณธาตุไม่เหม่อไม่ลอยแล้วก็มีแววตาหน่อย เห็นไหม ตอนนี้เราเข้าไปสู่อากาศธาตุวิญญาณธาตุเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงได้ความรู้ว่าไอ้ที่เราฝึกสมาธิ เราเข้าไปตรงที่อากาศธาตุวิญญาณธาตุแต่โยมเล่นไม่ยอมเข้าไปสู่อากาศธาตุวิญญาณธาตุโยมก็อยู่แต่ธาตุสี่ แล้วก็เดี๋ยวก็เมื่อยแล้วก็ขยับแล้วก็ขยับโอ้โหนั่งสมาธิอยู่กับธาตุสี่นี่ แบบเมื่อยบ้างขยับบ้างแล้วก็ ทำให้เข้าไม่ได้ เพราะนั้นก่อนจะหลับตา เข้าไปอยู่ the plane plane inside นะ another plane inside อ่าตอนนี้เราไปอยู่ plane of อ่า four element ไปอยู่ใน plane ของ fifth element and sixth element เลยได้ไหมนะไหนลองผ่อนคลายตามไม่เหมือนไม่ลอยสิตามแบบมองเห็นธรรมชาติเห็นอ่าเห็นสิ่งต่างๆเห็นแบบพาโนรามาเลย แล้วก็เห็นด้วยความ อ่า สดชื่นเบิกบานใจความสดชื่นเบิกบานใจมันก็จะขึ้นมาทำให้เกิดแววตาขึ้นมา แล้วตรงนั้นมันเหมือนว่าเราอยู่กับภาวะอากาศธาตุ หรือสเปซที่โล่งว่างและในอากาศธาตุเรามีความรู้สึกตัวมีวิญญาณธาตุและตรงที่แววตาเนี่ยมันเหมือนกับว่าวิญญาณทางตามันเห็นรูปนั่งได้เห็นรูปขยับได้เห็นนั่งอยู่หายใจอยู่เห็นร้อนเห็นเย็นพอไปอยู่อากาศธาตุวิญญาณธาตุมันเผยโฉมให้เห็นทั้งหมดเลยธาตุทั้งสี่ เพราะว่าเรามัวแต่มาอยู่แต่ธาตุสี่ก็เลยไม่เห็นกับธาตุสี่เราไปยึดกับ